ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับห้องเรียนครูกิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของโมดูล IR infrared นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับ โมดูลตัวนี้นะครับ ว่ามาใช้งานยังไงนะครับ วิธีการต่อยังไงนะครับ ส่วนทฤษฎีเนี่ยเราเรียนในห้องเรียนแล้วนะครับ วันนี้เราจะไม่เรียนทฤษฎี วันนี้เราจะเรียนปฏิบัติเลยนะครับอันดับแรกก็ต้องมีโมดูล IR infrared นะครับ อันดับที่สองก็คือเป็นบอร์ด Kidbright นะครับ อันดับที่สามก็วันนี้เราจะมีบอร์ดเพิ่มขึ้นมาก็คือบอร์ด IKB-1 นั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ สายก็เป็นสาย jumper ชนิดเมียผู้นะครับ เมียผู้ครับ ที่ก็สังเกตเมียผู้ก็คือมันจะมีฝั่งแหลมกับฝั่งที่เป็นฝั่งรับครับ อันนี้ก็คือสายเมียผู้นะครับ เมียผู้เมียผู้นะครับ อีกสายเส้นหนึ่งนะครับ จะเป็นสายอ่า เจ เอส ที นะครับ สาย เจ เอส ที นะครับอ่ะวันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ให้เราทำการใช้สายเมียผู้เนี่ยต่อกับ IR infrared ก่อนนะครับ โดยใช้ฝั่งเมียเนี่ยเป็นในการต่อครับ สายสามขาเนี่ยก็จะมี วี ซี มี จี เอ็น ดี แล้วมี out นะครับ ให้เราทำการต่อไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไล่สีเอาครับ ต่อไปเลยอย่างนี้ในลักษณะนี้ครับ ต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะเป็นสายแหลมเนาะสายแหลมครับ ให้เราทำการต่อกับสาย จี เอส ที นะครับ จี เอส ที ครูขอจะเปลี่ยนสายนิดนึงนะครับ จะได้เสียบง่ายๆนะครับ อ่าเปลี่ยนสายสายนี้มันคือสายเดียวกันนะครับ แค่อีกฝั่งหนึ่งมันจะใหญ่กว่า เสียบง่ายนะครับ เราไล่ดูครับ อ่ะสายสีเขียวของครูเนี่ยคือ วี ซี ซี นะครับ วี ซี ต่อกับเส้นสีแดงครับ เราก็ดูว่ารูสีแดงที่ไหนเราก็เสียบไป ดึง อันนี้สายมันหลวมเนาะ สายมันหลวม อ่ะ มาต่อครับ พอดีเมื่อกี้สายมีปัญหานิดนึงครูไปเปลี่ยนสายมาครับ อ่ะ มาเริ่มใหม่ครับ สาย วี ซี ของครูเนี่ยคือสีเขียวนะครับ สีเขียวเนี่ยต่อเข้ากับสีแดงนะครับ สีแดงเดี๋ยวหยิบสาย ต่อกับสายสีแดงของสาย เจ ที นะครับ ก็คือสายล่างอันนี้ เสียไป ต่อไปครับสายสีเหลืองเนี่ยก็คือสาย ground นะครับ แต่ครูจะขอต่อสายเส้นสีส้มนี้ก่อนนะสีส้มก็คือสายสัญญาณนะครับ ต่อกับเส้นสีขาวของ เจ เอส ที นะครับ ต่อเลยนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือ ground ก็ต่อเข้าไปเลยนี่ครับ ต่อให้ได้ลักษณะนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ground ต่อ ground นะครับ สีดำก็คือ ground เนาะนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาเสียบกับช่องต่ออเนกประสงค์ของบอร์ด IKB-1 นะครับ เราก็เลือกพอร์ตเอาว่าเราจะใส่พอร์ตไหนนะครับ ส่วนครูเนี่ยจะใช้ใส่พอร์ตที่สองแล้วกันนะครับ ง่ายดีนะครับ อืม ต่อนี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ พอได้แล้วเนี่ยบอร์ด ไอ เค บี วัน ตัวเนี้ยมันเป็นแค่บอร์ดเป็นชุดเสริมเฉยๆมันสั่งการอะไรไม่ได้นะครับ ให้เราทำการต่อสายเนี่ยเราใช้โดยใช้สาย เค บี Chain เนี่ย ในการต่อเข้ากับบอร์ด ไอ เค บี วัน นะครับ ก็ต่อเข้าไปเลย นะครับ ตรงนี้ นะครับต่อเข้า ในลักษณะนี้นะครับสองบอร์ดอย่างนี้ นะครับสองบอร์ดอย่างนี้แล้วก็มีสายตรงนี้อยู่นะครับ ต่อไปให้เราทำการต่อ ยู เอส บี นะครับ เข้ากับ ตัวของบอร์ด Kidbright ได้เลยนะครับ อืม ต่อได้เลยนะครับ จากนั้นจะเป็นการ coding แล้วนะครับ เรามาสู่ช่วง coding ได้เลย
อ่ะก็มาต่อในส่วนของการ coding นะครับ ในการ coding อ่ะให้เรามาที่ Google Chrome นะครับ แล้ว search คำว่า ไอ เค บี วัน plugin นะครับ ให้ search ที่เว็บนี้นะ Kidbright Info นะครับ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับที่เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันเวอร์ชันหาเวอร์ชันทีนี้ว่าไม่ได้อยากให้เวอร์ชันที่ใหม่มากเท่าไหร่นะครับ อาจจะมาสักเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็พอนะครับ ไอ เค บี วัน ตรงนี้เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็พอนะครับ อันนี้กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากลับมาที่โปรแกรม Kidbright ขอลบโปรแกรมเก่าทิ้งก่อนนะครับ ให้เราติดตั้ง plugin นะครับ install plugin นะครับ เลือก Kidbright ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ ไอ เค บี วัน นะครับ โหลดไปนะครับ มันจะทำการปิดและเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ต้องตกใจเนาะ มีโค้ดเก่าอยู่ก็ลบทิ้งนะครับ นะครับ อ่ะ มาเริ่มเขียนโค้ดกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็ไปที่ Basic ครับ เลือก Forever มาก่อนนะครับ ก็คือจะให้มันทำงานวนๆไป นะครับ จากนั้นครับให้เรามาที่ สิบหกคูณแปด สอง char ก็คือ สอง อักขระนะครับ ก็คือวันนี้เราจะทำเป็นค่าดิจิตอล ค่าดิจิตอลเนี่ยจะมีแค่ สอง ค่าก็คือ ศูนย์ และ หนึ่ง เท่านั้น นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ให้เรามาใส่ ไปที่ plugin นะครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเราต่อกับ ไอ เค บี วัน ใช่ไหมเราก็ต้องไปหา plugin ไอ เค บี วัน นะครับ เราจะให้ให้เป็นค่าดิจิตอลนะครับ นี่ครับ digital read pin นะครับ ให้มันทำการอ่านค่าจาก ให้มันทำการอ่านค่าดิจิตอลผ่านพอร์ตที่เท่าไหร่ เมื่อกี้เราเสียบที่เท่าไหร่ครับ สอง เราก็เปลี่ยน สอง นะครับ อ่านค่าดิจิตอลผ่านพอร์ต สอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราลองอัพโปรแกรมเข้าไปดูนะครับ อ่า port fail นะครับ ให้ขยับปลั๊กนิดนึงนะครับ fail อยู่ อ่ะมาแล้วนะครับ รอให้โปรแกรมมันอัพสักครู่นะครับ ถ้ามันขึ้น port fail แบบเมื่อกี้ ให้เราทำลองย้ายพอร์ตดูนะครับ บางทีพอร์ตมันหลวมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้เหมือน เหมือนพอร์ตกูจะหลวมนะครับ อันนี้ขึ้น JavaScript ถ้าขึ้นอย่างเงี้ย เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากปิดแล้วเปิดใหม่ นะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ อัพใหม่อีกที อ่ะ ทางนี้ได้แล้วครับ ให้โปรแกรมมัน build เสร็จก่อนนะฮะ build เสร็จแล้วปุ๊บ ให้เรามาดูที่ตัวบอร์ด Kidbright นะครับ ตัวบอร์ด Kidbright นะครับ ขอย้ายจอแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่ะ ให้เรามาดูที่บอร์ด Kidbright จะหนักนิดนึงนะครับ อ่ะดีไซน์มันทับอยู่ ที่บอร์ด Kidbright นะครับโปรแกรมเนี่ยให้เราดูที่เซ็นเซอร์ตัวนี้อ่ะ เห็นว่ามันจะขึ้นไฟสถานะเดียวนะครับ มันจะขึ้นเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็คือค่าหนึ่ง นะครับ เซนเซอร์อีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อภาษาไทยคือเซนเซอร์ตัวจับสิ่งกีดขวางนะครับ ระยะมันอยู่แค่ประมาณ สองถึงสามสิบเซนติเมตรเท่านั้น นะครับ ถ้ามันทำการถ้ามันมีอะไรมาขวางนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ อ่ะ มันจะเปลี่ยนค่าศูนย์กับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าดิจิตอลเอง ดิจิตอลก็มีแค่ค่าศูนย์กับค่าหนึ่งเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาประยุกต์ใช้ให้มันเป็นโปรแกรมนับจำนวนคน นะครับ นับจำนวนคนนะครับ มาที่โปรแกรม Kidbright ต่อของเราเลยนะครับ มาที่โปรแกรม Kidbright อ่ะ มาที่โปรแกรม Kidbright นะครับ อ่ะ มาที่โปรแกรม Kidbright นะครับ ก็มาที่ ส่วนเดิมก็คือ forever นะครับ เมื่อกี้โปรแกรมเก่าครูลบทิ้งไปแล้วนะครับ forever นะครับ ให้เราทำการมาที่ logic นะครับ เลือก if else ก็พอละ if else พอนะครับ นะครับ เอา บล็อกเงื่อนไขมาใส่นะครับ ครูจะใส่ว่าถ้า เมื่อกี้ที่อ่านค่านะครับ เราใช้ดิจิตอลนะครับ ไปที่ ไอ เค วัน เอาดิจิตอล read pin pin อะไรครับ pin สองนะครับ ถ้า pin สองมันเท่ากับศูนย์ นะครับ เพราะว่าค่าธรรมดาก็คือค่าศูนย์อยู่เนาะ ครับ ถ้ามันเท่ากับศูนย์นะครับ ให้เรามาให้มันนับไปเรื่อยนะครับ ครูจะประกาศตัวแปร x ออกมาครับ โดยหยิบ set x to นะครับ x นะครับ to นะครับ แล้วใส่บวกเข้าไปข้างในอีกอันหนึ่ง นะครับ ใส่บวกเข้าไปอีกอันหนึ่ง นะครับ ครูเอาตัวแปร x นะครับ เอาตัวแปร x เนี่ยบวก แล้วก็บวกหนึ่งเข้าไป คือนับทีละคนครับ ทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครูจะให้มันแสดง นะครับ ให้มันแสดง ให้เอาสกอร์มาใส่ครับ แล้วใส่ค่า x ออกมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย อ่าครูจะใส่ delay นิดนึง ให้มัน delay นิดนึงว่า เออ ไม่งั้นมันจะนับไปเรื่อยๆครับ delay สัก ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง วิก็พอนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครูจะให้มันแสดงค่า x ด้วย นะครับ แสดงค่า x ด้วย ทีนี้ว่าถ้านับเป็นร้อยคนเนี่ยเราใช้สกอร์ แต่ถ้านับไม่ถึงร้อยเนี่ยเราใช้สอง char ก็พอ ครับ ทีนี้ว่าตอนนี้ครูใช้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ มาดูที่ผลลัพธ์ของโปรแกรมเลยนะครับ ให้เราทำการอัพเข้าไป เราทำการอัพมันเข้าไปครับ ตอนนี้โปรแกรมโอเคแล้วนะครับ มาดูผลลัพธ์ของโปรแกรมครับ อ่ะมาดูผลลัพธ์ของโปรแกรมนะครับหยิบ Kidbright ขึ้นมานะครับ ตอนนี้จะเห็นหน้าโล่งๆเนาะ นี่มันนับหนึ่งละเมื่อกี้ครูเผลอไปโดนละ อ่ะสอง สามละ สี่ ห้า หกเจ็ดแล้วนะครับซึ่งอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ delay เท่าไหร่ นะครับ อันนี้คุณใส่ delay ศูนย์จุดห้ามันก็จะเร็วนิดหนึ่ง สิบแล้ว สิบเอ็ดแล้ว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยมันเป็นโปรแกรมสามารถไปประยุกต์ใช้โปรแกรมเป็นโปรแกรมนับจำนวนคนได้นะครับ ก็ให้เราทำการประยุกต์ใช้โปรแกรมได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเท่าไหร่ นับแล้ว มันนับมันขึ้นอยู่ว่า delay เท่าไหร่ครับ ถ้าเราใส่ช้ากว่านี้สมมติใส่สักหนึ่งมันก็ค่อยๆนับ ทีนี้ว่ามันก็จะนับ ถ้าไม่ใส่ delay เลยนะครับ มันก็จะนับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปรัวๆนะครับ อันนี้คือโปรแกรม โมดูล IR infrared นะครับ ก็ เนื้อหาวันนี้มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะให้โจทย์พวกเราได้ไปประยุกต์ใช้โปรแกรมในตัวต่อไปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย